ขอสร้างรายได้จาก youtube สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่ผ่าน คลิปนี้เป็นคลิปที่สอง ทำยังไงดีเนาะ ก็ช่องยำยำคลิปก็ ตอนนี้ตัดสินใจที่จะลบ คลิปที่เป็น รวม TikTok ซึ่งมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คลิป แบ่งออกเป็น TikTok หล่อสวยเท่น่ารัก สี่สิบแปด คลิป TikTok ศิลปะ สิบเอ็ด คลิป TikTok ตลก ห้าสิบเจ็ด คลิป TikTok Cosplay แปด คลิป อ่า เราไปเริ่มลบเลย แต่ว่าจริงๆ จริงๆผมได้ทำการลบ ออกไปแล้ว เนี่ยได้ทำการอัดวิดีโอไว้ให้ดูแล้ว อัดเมื่อวันที่ หก มกราคม ซึ่งตอนที่ลบตอนนั้นอะตีสองเก้านาที ตอนนี้เราก็ อันนี้จะเป็น หลัง หลังบ้านของ ช่อง ยำยำคลิป เราจะเสิร์ชหาหล่อสวยที่น่ารักก็พิมพ์เข้าไปตรงนี้ เสิร์ชหาคำว่าหล่อมันก็จะออกมาหมดเลย จะเป็นคลิปหล่อสวยที่น่ารักหมดเลย ตอนนี้กำลังเช็คดูว่า มีอะไรขาดเกินหรือเปล่า จริงๆมันก็มี คลิปตลก สีเหลืองๆโผล่มาด้วยนะนี่ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็เป็นคลิป TikTok เหมือนกัน ก็ลบไปพร้อมกันนี่แหละ ตอนนี้น่าจะตรวจเช็คเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการลบก็คลิกที่ตรงนี้ เลือกรายการทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รายการ ย้อนไปหน้านี้ ย้อนถอยออกไป แล้วก็เลือกทั้งหมดอีก รวมแล้วเป็นทั้งหมด สามสิบ คลิป แล้วก็ไปที่ดำเนินการเพิ่มเติม ลบทิ้งถาวร แล้วก็ฉันทราบ แล้วก็ลบทิ้งถาวร ระบบเขาก็จะทำการ ลบออก ซึ่งตรงนี้จะ ค่อนข้างจะใช้เวลานาน ก็เดี๋ยว เลื่อนไป เลื่อนอันต่อไปเลย ขอเลื่อนไปเลย ปุ๊บ อ่ะ ลบ ลบหมดละ ลบไปละ สามสิบ รายการ แต่มันยังไม่หมด มันยังเหลืออยู่ เหลืออยู่แล้วก็ใส่เข้าไปเพิ่ม ตอนนี้มันเหลืออยู่ ยี่สิบเอ็ด รายการก็ เหมือนเดิมลบทิ้ง ฉันทราบลบทิ้งถาวร เครื่องก็จะทำการลบ ก็ขอเลื่อนไปข้างหน้าเลย ยังไม่เสร็จ อ่าโอเคเสร็จแล้วครับ วิดีโอหัวข้อรอสวยเท่น่ารักหายไปหมดละ อันนี้ก็มาดูหัวข้อต่อไป หัวข้อต่อไปก็จะเป็นหัวข้อ รวมเทคนิค นี่หัวข้อรวมเทคนิค ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด คลิป นี่ก็มี สิบเอ็ด คลิป ก็จะเริ่มทำการลบ นะ ปึ๊บ จริงๆก็เสียดายเพราะว่าคลิปพวกนี้มันก็มันก็ไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ แต่ เพื่อความชัวร์ ช่องจะได้สร้างรายได้ได้ก็ ลบออกไปก่อน เดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันอาจจะเอามาใส่ใหม่ก็ได้ ตอนนี้ลบทิ้งก็ ใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ขอเลื่อนเลย โอเคหมดละต่อไปก็ จะเป็นคลิปตลก ก็ทำเหมือนเดิมครับ คลิปตลก ตรวจเช็คดูว่ามี มีคลิปที่ไม่ใช่คลิปตลกหรือเปล่าบางที ดี แอล ที วี อาจจะโผล่มาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งดูแล้วไม่ไม่มีอะไรที่นอกเหนือจาก คลิปตลก ก็ลบทิ้งถาวรฉันรับทราบ ลบทิ้งถาวร ก็รอเราขี้เกียจรอว่าเราเราอัดเอาไว้เราก็เลื่อนไปเลย เลื่อนไปเลื่อนไปอ่ะยังไม่ยังยังอัดยังยังไม่ครบเนาะยังลบไม่ครบ ก็ทำการลบอีกรอบหนึ่งมันก็จะหมุนติ้วๆลบอีกรอบหนึ่ง อ่าครบแล้วเหลืออะไรอีก เหลือคอสเพย์ คอสเพย์ก็จะสีเขียวๆเนี่ย คอสเพย์จะมีทั้งหมด แปดคลิปด้วยกันโอเคจะหมดละ คอสเพย์แปดคลิป ทำการลบเลยไปไหนละ ทำไมมันนิ่งไหม อ่าทำการลบทิ้งอ๋อเราไปกดจุดมันอ่ะ เปิดต่อลบทิ้งแปดรายการลบทิ้งถาวรหมุนไปหมุนไป หมุนไปหมุนไปหมุนไป มาได้ยัง ฟึบอ่าคราวนี้ลบเสร็จแล้ว ยังไม่ใช่เท่านี้เราจะต้องไปลบ ลบอะไรเอ่ย ต้องไปลบ playlist ด้วย สังเกตว่า นี่ playlist ศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์ มีทั้งหมด สิบเอ็ด คลิป ให้ดู นี่ สิบเอ็ด คลิป แม้ว่าตัวคลิปจะลบไปแล้วแต่ playlist ยังอยู่ดังนั้นเราต้องทำการลบ playlist อันนี้วิธีลบก็ไป คลิกที่ตรงเครื่องหมายดินสอ อันนี้กำลังตรวจเช็คอยู่ว่าใช่หรือเปล่าถูกต้องแล้วไปเครื่องหมายดินสอ อ่าโอเคแล้วก็ไปที่เครื่องหมายดินสอตรงนี้ มันก็จะแล้วเราก็มาตรงนี้ จุดๆๆแล้วเราก็ลบ playlist ลบ ลบปุ๊บเสร็จละแต่มันจะเด้งมาหน้านี้ เราก็ย้อนกลับไป YouTube Studio ไปดู playlist ต่อไปว่าจะลบอะไรออกก็ไปดูที่ playlist นี่โล่งๆนี่เห็นไหมนี่สามอันเลยเนี่ยนะ คอสเพลย์การ์ตูนแปดคลิป หล่อสวยเท่น่ารักสี่สิบแปดคลิป ตลกอีกห้าสิบเจ็ดคลิปอ่ะก็จะเริ่มลบทีละอันละไปเลยตัวนี้ คอสเพลย์ตัวนี้ลบคลิป ลบตัวนี้ ก็เด้งมาหน้านี้ไปที่ YouTube Studio อันนี้ไปอย่างไวเลยนะจะได้ จะได้ไม่เสียเวลาไป playlist เหมือนเดิม ลบ playlist ของหล่อสวยเท่น่ารักจุดๆๆลบ playlist ลบ แล้วก็ไป YouTube Studio เหลืออันสุดท้ายแล้ว ก็ไปที่ตลก ห้าสิบเจ็ดรายการลบไปลบ playlist ลบ ลบออก หมดแหละ คราวนี้หมดแล้ว ไปเช็คดูตรงนี้ ปรากฏว่า สิ่งที่เราลบออกไปทั้งหมดแล้วเนี่ย เวลามันยังเหลือเท่าเดิมก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมงยังเหลืออยู่เท่าเดิมแสดงว่า มันยังไม่ได้คำนวณ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะใช้เวลากี่ชั่วโมง หรือกี่นาทีหรือกี่วัน เพราะว่าจริงๆการที่เราลบคลิปเมื่อกี้ เราลบคลิปไปตั้งเยอะเนี่ย เราลบไปเสร็จปุ๊บ ชั่วโมงการการดูเนี่ยมันจะหายไปด้วย แต่ตอนเนี้ยชั่วโมงการดูเนี่ยชั่วโมงในการรับชมเนี่ยมันไม่หายนั่นแสดงว่า สิ่งที่เราลบไปแล้ว เดี๋ยวมันจะต้องมีการคำนวณบวกลบบวกลบ ลบออกลบออกตัวนี้จะต้องน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆก็วันนี้ เราก็ลบคลิป TikTok ออกเดี๋ยวคลิปต่อไปจะลบอะไรออกก็ ติดตามคลิปต่อไปคลิปที่สามเนาะก็วันนี้แค่นี้นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ